เอดส์หรือกลุ่มอาการภูมิคุ้มกันเสื่อม เป็นโรคของระบบภูมิคุ้มกันในมนุษย์ ซึ่งเกิดจากการติดเชื้อไวรัส เอช ไอ วี จนทำให้ระบบภูมิคุ้มกันบกพร่อง และง่ายต่อการติดเชื้อฉวยโอกาส เช่นโรคติดเชื้อราชนิดปรสิต โรคติดเชื้อจากแบคทีเรีย วัณโรค และโรคมะเร็ง และท้ายที่สุดแล้วผู้ป่วยจะเสียชีวิต การรักษาผู้ป่วยโรคเอดส์แพทย์จะให้ยาต้านไวรัสเพื่อควบคุมไม่ให้จำนวนไวรัสเพิ่มจำนวนมากขึ้นพร้อมกับเพิ่มจำนวนเซลล์เม็ดเลือดขาว ซี ดี โฟร์ เพื่อให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายดีขึ้น และจะมีผลข้างเคียงในระยะสั้นๆ เช่นคลื่นไส้อาเจียน ส่วนในระยะยาวจะมีอาการไขมันในเลือดสูง ซึ่งแพทย์จะสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด
ซี ดี โฟร์ ก็เป็นเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่ง มันไม่ได้ทำงานโดยตรง แต่มันเป็นตัวที่จะไปชี้แนะให้เม็ดเลือดขาวชนิดอื่นทำงาน ถ้าเราได้รับเชื้อ เอช ไอ วี เข้าไปเนี่ย มันจะเข้าไปแบ่งตัวในเซลล์ ซี ดี โฟร์ ซึ่งเซลล์ที่มันใช้มากที่สุดก็จะเป็นตัว ที เอช สิบเจ็ด เมื่อมันเข้าไปแบ่งตัวในเซลล์ ซี ดี โฟร์ เนี่ย แล้วจากนั้นมันก็จะ หลุดออกมาจากเซลล์ ซี ดี โฟร์ นะฮะ แบ่งตัวได้แล้วมันก็หลุดออกมาแล้ว ซี ดี โฟร์ ตัวนั้นก็ตายไป ไอ้ตัวที่หลุดออกมาก็ไปเข้า ซี ดี โฟร์ ตัวใหม่ต่อไป แล้วก็ไปแบ่งตัวต่อไป เพราะฉะนั้นจำนวนไวรัสก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะ แล้วก็ตัว ซี ดี โฟร์ ก็ตายไปเรื่อยๆ เมื่อไม่มี ซี ดี โฟร์ เป็นตัวนำว่าโอเคนะ คุณต้องเพิ่มจำนวนนะ คุณต้องไปกระตุ้นเซลล์ที่ทำหน้าที่เป็นเซลล์เพชฌฆาตหรือเซลล์นักฆ่าไปจัดการกับเซลล์ เชื้อโรคเนี่ย มันก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคนคนนั้นก็จะเกิดโรคขึ้น แล้วก็อาจจะเสียชีวิตด้วยโรคอันนั้น
อย่างไรก็ตามเมื่อไม่นานมานี้นักวิจัยไทยร่วมกับภาคเอกชนได้เปิดเผยผลงานวิจัยชิ้นใหม่ในการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่ผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ด้วยการนำสารสกัดธรรมชาติจากพืชไทย ห้า ชนิด ได้แก่มังคุด ฝรั่งงาดำ ถั่วเหลือง และใบบัวบก ซึ่งพบว่าในพืชเหล่านี้มีคุณสมบัติในการช่วยปรับภูมิคุ้มกันร่างกาย โดยหัวหน้าคณะวิจัยยืนยันว่าสารสกัดจากพืชเหล่านี้สามารถเพิ่มค่า ซี ดี โฟร์ ได้โดยที่ผ่านมาทดสอบกับผู้ป่วยเอดส์อาสาสมัครในอำเภอแม่อ่อนจังหวัดเชียงใหม่ ยี่สิบเจ็ด ราย พบว่าค่า ซี ดี โฟร์ เพิ่มขึ้น และทดสอบในอาสาสมัครที่รับยาต้านไวรัสอยู่แล้วเป็นเวลา สอง ปี ในอำเภอสารภีและอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ยี่สิบห้า ราย พบว่าผลข้างเคียงจากการใช้ยาต้านไวรัสลดลง และช่วยให้ผู้ป่วยมีอาการดีขึ้น ซึ่งบริษัทได้ยื่นขอจดทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ก็ในมังคุดเราก็มีสารซึ่งเราตั้งชื่อว่า จี เอ็ม วัน นะครับ ในในบัวบกเราก็มีไตรเทอร์พีนไกลโคไซด์นะครับในในในงาดำเราก็มีเซซามินนะในถั่วเหลืองเราก็มีเจนิสตีนนะครับในกวาว่าในฝรั่งแล้วก็มีพวกวิตามินซี complex นะพวกเหล่านี้ เป็น สารซึ่งสามารถไปทำงานกับเม็ดเลือดขาวปรับระดับภูมิคุ้มกันทั้งนั้นนะเราผสมกันลักษณะที่แตกต่างกันเราก็จะได้ฤทธิ์ที่แตกต่างกันทำงานจะปรับภูมิคุ้มกันในลักษณะแตกต่างกันกรณีของ เอช ไอ วี เราต้องการสร้างภูมิคุ้มกันที่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็มีสูตรที่เราสามารถทำแล้วก็หวังว่าเข้าไปแล้วมันจะสั่งเม็ดเลือดขาวให้ทำงานเพิ่มเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ถึงแม้ว่าผลจากการรวบรวมรายงานการรับประทานจากอาสาสมัครเป็นที่น่าพอใจ แต่ผู้วิจัยก็ชี้แจงว่าผลิตภัณฑ์นี้ไม่ใช่ยารักษาโรค เพียงแต่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับผู้ป่วยเท่านั้น และยินดีหากจะมีการตรวจสอบจากหน่วยงานของรัฐ ขณะเดียวกันแม้วิวัฒนาการจะก้าวหน้ามากขึ้นเท่าไหร่ จำนวนของผู้ป่วยโรคเอดส์ยังคงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในหมู่วัยรุ่น และยังคงเป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายได้เพียงแต่การทานยาช่วยยับยั้งการเพิ่มจำนวนเชื้อไวรัส และเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นการหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร การรักเดียวใจเดียว และการใช้ถุงยางอนามัย ก็จะเป็นหนทางป้องกันที่ดีที่สุด ปวีณา ปทุมานนท์ ข่าวจริง Springnews รายงาน